สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับคุณครูโรเซฟนะครับ วันนี้คุณครูจะมาฝึกน้องๆ ให้รู้จักกับหน่วยวัดน้ำหนักในระบบเมตริกกันนะครับ งั้นมาฝึกตามครูเลยนะครับ สิบ มิลลิกรัม เท่ากับ หนึ่ง เซนติกรัม สิบ เซนติกรัม เท่ากับ หนึ่ง เดซิกรัม สิบ เดซิกรัม เท่ากับ หนึ่ง กรัม สิบ กรัม เท่ากับ หนึ่ง เดคากรัม สิบ เดคากรัม เท่ากับ หนึ่ง เฮกโตกรัม สิบ เฮกโตกรัม เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม มาฝึกอีกครั้งนะครับ สิบ มิลลิกรัม เท่ากับ หนึ่ง เซนติกรัม สิบ เซนติกรัม เท่ากับ หนึ่ง เดซิกรัม สิบ เดซิกรัม เท่ากับ หนึ่ง กรัม สิบ กรัม เท่ากับ หนึ่ง เดคากรัม สิบ เดคากรัม เท่ากับ หนึ่ง เฮกโตกรัม สิบ เฮกโตกรัม เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม น้องๆฝึกให้คล่องเลยนะครับ และพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ